อันนี้นะคะ อันนี้เป็นหนอง อันนี้เป็นหนองในพี่เอาออก ส่วนตรงนี้ที่มันดำอาจจะเกิดจากการที่หนูใส่รองเท้าแล้วมันรัด มันก็เลยทำให้ห่อเลือด พอห่อเลือดเป็นสีดำ เดี๋ยวทีนี้เสร็จสีดำเนี่ย ถ้านั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นสีขาวๆ ก็คือปกติ หนูก็เลี้ยงเล็บให้มันยาวออกมา ตรงนี้ ตรงนี้มันก็จะยาวออกมาเรื่อยๆ ออกมาเรื่อยๆ แล้วเราก็ตัดออก แต่หนูอย่าไปตัดเข้าซอกนะ อันนี้ไม่ต้องไปทำอะไร เพราะหนูไม่เจ็บ เจ็บไหม อืม เพราะว่าหน้าเล็บหนูยาวอะค่ะลูก ถ้าหน้าเล็บหนูยาวหนูไปใส่รองเท้าที่รัดมากๆ หรือกระแทกมากๆอย่างเงี้ย กระแทกกดเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้หนูช้ำ หลังจากที่หนูใส่รองเท้าแล้วหนูก็เห็นว่าเป็นแบบนี้เลยใช่ไหม อืม ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ข้างในจะยอ
อืมไม่เจ็บ ความยาวต้องคอยตัดออกนะลูกนะ อันนี้พี่ยังหยดยาชาแล้วนะ ดีที่หนูไม่เป็นตรงโคน ถ้าหนูเป็นตรงโคนหนูจะเจ็บมาก อืม เจ็บไหม
ไม่คือคุยเรื่องมัน
หืมลูก
นี่คืออะไรอะ
ก็หนองหนูไง เห็นหนองหรือไหมอ่ะทีนี้หนูจะต้องเลี้ยงเล็บนี้ให้ยาวออกมาแล้วก็ตัดตรง อันนี้เจาะเอาหนองออกแล้ว ก็ไปหาใส่ยาเอา อ่ะ เดี๋ยวหนูลองแตะดู เจ็บไหม โล่งไหม
ลองค่ะ
อ่ะฮะ
คือก็หนูก็ปล่อยให้เล็บยาวใช่ไหมคะ
ใช่ ปล่อยให้เล็บยาวแล้วหนูก็คือตัด ตัดตรง
อือฮะ
โล่งละ